ยินดีต้อนรับเข้าสู่ COCOANOMIC ครับ รายการที่จะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับเรื่องราวของโกโก้ทั้งในและต่างประเทศ รายการนี้จะไม่เพียงเพียงรายการที่เล่าข่าวนะครับ แต่จะพาคุณไปรู้เบื้องหลังของโกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ เริ่มต้นข่าวใหญ่ระดับโลกกันเลยครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาโกโก้พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์นะครับ คุณลองนึกดูนะจากราคาตันละ สองพันสองร้อย ดอลลาร์นะครับ พุ่งขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ สาเหตุครับเกิดปัญหาโรคและภัยแล้งในพื้นที่แอฟริกาตะวันตกครับ ประเทศกาน่าและประเทศโกดิวัว ซึ่งเป็นแหล่งปลูกโกโก้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้นะครับกำลังประสบปัญหา นั่นทำให้ห่วงโซ่อุปทานทั้งหมดเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างใหญ่เลยที่ต้องหาวิธีการปรับแก้กันนะครับ ทั้งบริษัทลิน บริษัทแครี่แคริบาว และบริษัทเฮอร์ชี่เองต้องปรับกลยุทธ์ในการมองหาพื้นที่แหล่งวัตถุดิบใหม่ๆ และประเทศไทยก็อาจจะเป็นแหล่งผลิตนั้นนะครับที่เขากำลังมองหา ทีนี้มาดูทางฝั่งของประเทศไทยกันครับ ถ้าโกโก้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่บริษัทยักษ์ใหญ่กำลังมองหาแหล่งวัตถุดิบใหม่ๆนั้นนะครับ ประเทศไทยครับเหมาะมากที่จะเป็นทางเลือกใหม่ครับ เพราะปัจจุบันเกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจในการเพาะปลูกโกโก้กันมากขึ้น ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเองนะครับก็มีการสนับสนุนนะครับในหลายๆพื้นที่ไปหลายๆวิสาหกิจชุมชนเลย อีกทั้งกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเองนะครับก็บอกว่าตอนนี้ประเทศไทยนะครับเป็นที่จับตามองของประเทศจีนในการที่ ต้องการนำเข้าวัตถุดิบในเขตพื้นที่ยูนานนะครับมองหาการปลูกโกโก้จากประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงครับ อีกทั้งยังมีการส่งเสริมนะครับในการทำผลผลิตโกโก้ จี ไอ นะครับอย่างเช่นที่จังหวัดน่านเองนะครับแล้วก็มีการส่งเสริมทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชน มีการขับเคลื่อนโดยการพาออกงานนะครับแสดงสินค้าไทยเฟกในปีที่ผ่านมาด้วย นอกจากรัฐและเอกชนนะครับให้การสนับสนุนแล้วนะครับภาคสถาบันการศึกษาก็ไม่น้อยหน้านะครับล่าสุดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับจัดตั้งศูนย์วิจัยและนวัตกรรมโกโก้ไทยเพื่อความยั่งยืนนะครับเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ครบวงจรตั้งแต่การปลูกนะครับการแปรรูปและพันธุกรรม เพื่อจะทำให้โกโก้นะครับสนับสนุนให้โกโก้ไทยเนี่ยสามารถแข่งขันในระดับสากลได้ก็หวังว่าความรู้นี่นะครับจะถูกนำไปถ่ายทอดให้เกษตรกรอย่างทั่วถึงนะครับทางมหาลัย สรุปนะครับในขณะที่โลกกำลังมีปัญหานะครับไทยเราเองนะครับกลับมองให้เห็นเป็นโอกาสทองให้ได้นะครับทั้งในการผลิตการส่งเสริมและการส่งออกเองนะครับทำให้โกโก้เป็นอีกหนึ่งพืชเศรษฐกิจใหม่ของประเทศไทย หากขับเคลื่อนอย่างมีเป้าหมายนะครับไทยเราอาจจะเป็นผู้เล่นสำคัญในอุตสาหกรรมโกโก้โลกภายในไม่กี่ปีนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนหน้าผมจะพาไปเจาะลึกวิสาหกิจชุมชนโกโก้จังหวัดระนอง ซึ่งเป็นวิสาหกิจต้นแบบและกำลังกล่าวถึงกันอยู่ในขณะนี้ครับ เพราะว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จในการก่อตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ทำให้เกษตรกรหันกลับมาสนใจการปลูกโกโก้กันมากขึ้นครับ